สวัสดีครับ ลูกอีสานในเมืองเหน่อมาอีกแล้วครับผม ยามหนูครับพี่น้อง ยามหนูกันครับ ภาคใต้เหมือนเดิม อยู่อีกหลายมื้ออยู่ดอกครับ ฝนตกครับ เบิ่งที่ว่าพอฝนตกเพิ่นว่าติดดีว่าซั่น ย่างหลายครับ เรียบร้อยตัว แต่ด้วงล่ม ติดครับพี่น้อง วางไว้ก่อนครับ เบิ่งยาวไปเลยครับ นี่ดักไว้สามอัน สี่อันครับผม สี่อัน สี่อัน มื้อนี้ผมบอกครับ ผมดักไว้ 29 อันของผมอะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เบิ่งต่อครับ นี่เบิ่งยาวเลยนะครับผม สองอันสองตัวแล้ว อีกสองอันติดกันเลยครับเนี่ย เบิ่งกันครับเนี่ย บ่ติดว่ะนี่ เรียบร้อย สี่อันสามตัวครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันไม้หน้าครับ ขุนรถครับ ของพรานโต้งดักพูนครับ สามสี่อันได้มาสองตัวครับผม ของผมดักนี่สามอันครับผม ได้มาแล้วสามตัวครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยระบบชลประทานเพิ่นเฮ็ดนะครับ ผม รถแมคโคร เป็นร่องน้ำน้อยๆหรอกครับ พอฮอดนาไปก็แวะเข้า แวะเข้า แวะเข้าใช่ไหมครับ โอ้ ลั่นผิดพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ลั่นผิดว่ะ โอ้ เฝ้าได้ยังไง เบิ่งยาวเลยครับผม เฮ้ย พลาดไปแล้วอันนี้ บ่ติดครับผม เป็นตาติดอยู่เด้พี่น้องหมู่นี่ นี่ก็ลั่นฟาว ลั่นฟาวอ่ะ โอ้ ครับพี่น้องไปเบิ่งหมายหน้าครับ ลั่นฟาวสองอันแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องต่อครับผม ย่างไกลขนาดนี้ครับผมครับ พู้นครับผม อ้อมพู้นกัน พู้นแล้วครับ แล้วก็มาจดนี่ครับนี่ 2 กิโลอยู่บ่บุ เบิ่งแรกแล้วครับ ตรงนี้ครับ ติดบ่ครับ เรียบร้อย ไงครับ ครับ ต่อครับพี่น้องครับ มันสิแม่นคือจั่งเพิ่นว่าอีหลีบ่ครับ เพิ่นว่าฝนยิ่งตกหนูยิ่งติดว่าซั่น มื้อวานนี่เนาะครับ มื้อวานที่ดัก หนูบ่ค่อยติดเลยครับ ที่ว่าคลิปที่ว่าโดนยาเบื่ออย่างนะครับ แต่คลิปนี้ยามมาลั่นผิดมั่งอิหยังมั่ง ก็ถือว่าหนูมันออกมาอยู่ครับ บางทีเขาเสียบบ่ดีนะครับ ฝนตก เสียบขวยมันจั่งซี้ครับ มันก็สิปิ้นออกได้นะครับ เบิ่งนี่ครับ สองอันครับ ติดๆ กันเลยครับ ยังมา โอ้ พุ้นนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ มีตัวเดียวบ่หนู โอ้ นี่ติดบ่ บ่ติดครับ เอ๊ะ มันน่ามีสองตัวเด้อครับพี่น้อง ครับ ไปเบิ่งพู้นอีกสองอันเนาะครับพู้น เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่จักว่ามุดมาได้จั่งใดครับ โอ้โห จั่งใดล่ะ บ่ติดครับพี่น้อง เอา โอ้ ย่างมาตั้งไกลบ่ติด เอ้ย เบิ่งกันต่อเลยครับ ไต่บ่เป็นตาติด บ่ติด บ่มีหนูบ่พวกนี้ หมายนี่แม่ โอ้ เรียบร้อย โอ้ มดกินเลยพี่น้อง มดงามครับ โอ้ ใหญ่พี่น้อง ตูดดูดแล้วครับ แถวนี้มดงามมันก็จะกินนะครับผม มันก็ที่เอา นะครับ อูดลูดบักใหญ่เลยครับผมนี่ โอ้ ย่างมาคักขนาดเลยพี่น้อง ข้ามทีบข้ามแดนมาเลยครับ มายามอันเดียวนี่แหละครับ ติดบ่บุ โอ้โห ล้นน้ำพี่น้องเอ้ย เน่าซะมั้ง โอ้ย โอ้ เปียกกระตุ้ม ติดพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สองสี่ ครับ มาได้สี่ตัวครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 ต่อครับผม โอ้ ย่างมาตะพุ่นเลยครับผม ตัดตรงมาเนี่ยครับ ดูอันนี้ ดูนำกันครับพี่น้อง โอ้ เข่งคิงนิ่งอยู่ เห็นฮอย โอ้ ย่างมาตั้งไกลบ่ติด เห็นฮอยมันเคลียร์กินครับ ก็เลยใส่ไว้ บ่เห็นฮูครับ ถ้าเห็นฮูส่วนมากจะติดเลยครับผม ครับ ไปเบิ่งกันครับ ต่อครับผม โอ้โห นี่สองอันครับเนี่ย ใส่จุ่มเลย เมื่อวานนี่บ่มีน้ำเลยครับ ในนาเนี่ยครับนี่ ฝนตกน้ำเต็มเข่าล่ม โอ้ สีแกแดดอยู่เนาะ ห่างแป๋วครับ บ่ออกครับผม นี่แป๋วมันครับ น้ำท่วมแป๋ว ติดไหม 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 เดี๋ยวนะ ติดบ่ โอ้ บ่ติดพี่น้อง ป๊าด มาจังๆ คือบ่ติด โอ้โห มานี่แม่ เอ้ย ตาย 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 ครับ เบิ่งอีกสองอันพู้นนะครับ ต่อครับผมพี่น้อง ฮ้อนเสื้อกันฝนครับ ลมเข้าบ่ได้ โอ้ เหี่ยนี่ ส่ำยางตายออกเลยครับผม ติดให้แน่นะ ขึ้นมาไกลอยู่ มันสิติดจังได๋พี่น้อง เบิ่งน้ำท่วมด้วงคอลอย โอ้ย หนูยังมันสิไปมุดกินเนาะ โอ้ย ตาย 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 โอ้ยเนาะ โอ้ย ตายห่า โอ้ ตาย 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 ถ้ามันห่างทั้งโคกมันบ่ได้กินเลยตัวนี้ ลุ้นกันต่อ ติดบ่เนี่ย โอ้ ลั่นผิด มันหลุดหรือจังใดพี่น้อง ฮะ ฮอยมาเคลียร์ โอ้ อิหยัง เสียดาย ย่างมาตั้งไกลครับ หาอันบ่ได้จักตัวเลยครับ ลั่นผิดไปอันหนึ่งครับ โอ้ ตาย ตาย เอาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ได้อีกถึง 10 อันบ่ครับผม ต่อครับ โอ้โห เก่ง นี่เก่ง เฮ้ย หมอๆ ก็บ่ติดเนาะ หางกระลึงกระลาดก็ติด อ๋อครับผม โอ้ย ย่างไกลพี่น้อง ย่างไกล มันดักเป็นร้อยนี่ตายครับพี่น้อง ตายสถานเดียว ขนาดกระดักแค่ 20 กว่าอันหนึ่งครับ ย่างบ่ดีตกร่องน้ำเด้ ติดบ่น้อพี่น้อง ติดไหม โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย บักใหญ่อีกแล้ว เฮ้ย ที่ได้ไหม มองได้นั่น เออ มันลั่นผิดลั่นถืกหลายโพดพี่น้อง จักว่าเป็นจั่งใด ว่าฝนตกมันลั่นผิดหรือเปล่า ผมก็บ่ฮู้คือกัน เอ้ยเนาะ นี่ครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละครับเนี่ย ปูนอีกอันหนึ่งครับ ติดไหมครับ ติดไหม ติดไหม คือเก่งนิ่งเนาะ บ่ติดพี่น้อง เอ้า เหมาะๆ คือบ่ติดวะ ยาวไปเลยครับ โอ้โห ทุลักทุเลขนาดเลยครับ ถ่ายไปนำ ยามไปนำ บ่ได้ถ่ายนำก้นพรานโต้งแล้วเด้ ย่างบ่ไหวครับพี่น้อง โอ้ เงียบไปแล้ว เรียบร้อยบ่นะ โอ้ เรียบร้อย เอาละครับ เอาแล้ว มาอีกแล้ว เอา ได้แล้วละมื้อนี้ หลายตัวแล้ว เกือบ 10 แล้วครับ ครับ เดี๋ยวขอห้อยพวงหน่อยนึงก็แล้วครับผม ครับ หม่องใดผมย่างมาหม่องนี้นะครับเนี่ย บ่น่าเชื่อมันมีสองฮูครับ โอ้ จะได้ กลับเหลือซะด้วยวานนี่สามอัน โอ้ คิดว่ามันสิบ่มีครับผมนะ แปนพูดเว้ย อันนี้ใส่นำทางนะครับผมว่า ด้วง นี่มงหัวมันขวดกินที่ครับนะ หาว่านี่ติดบ่บุ วะ เรียบร้อย นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว ติดครับพี่น้อง ติด โอ้ เสียดาย สองฮูนั่น ตักถี่ๆ กันเลยครับ ตรงนี้ครับ ตามที่อันครับ อันนี้ดักกลางคันนาเลยครับ กลางคันนาเลย เอาเข้าไหม โอ้ย อันเนี้ย นี่ครับ ติด ติด โอ้ หมด ติดมาแล้ว โอ้ งดงามหลายครับพี่น้อง ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ภาพอาจจะเคลื่อนไหวเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ไปต่อไปแป๊บนึงครับผม ต่อครับพี่น้องครับ เนี่ยในซ้ำยางตายออกครับผม โอ้ ไปละ โอ้ เรียบร้อย นี่สามอันติดแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ยอ มันสี่ไหม โอ้ มันนี่ติดได้ยังไงพี่น้อง โอ้ เสียดายเบิ่ง น้ำท่วมด้วงครับ หาว่าผมพูดเว้าเล่น <laughs> เอ้ย อันนี้ก็สิบ่ท่วมอีหลีบ่นี่ ถ้าห่างทั้งโคกน่าจะติดนะครับนี่ โอ้ หนูยังมันสิมาเตี้ย หม่องนี้เหมาะขนาดเลยพี่น้องนี่ครับ เหมาะขนาดเลยครับผม เนี่ยทางมันลงมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมกะว่ามันลงมากินข้าว มันติดตรงนี้ครับ น้ำมันท่วมด้วงครับผม ของแท้ครับ เฮ้ย เอา เดี๋ยวไปสรุปยอดกันอยู่หลังรถนะครับผม ครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ผมได้ 12 ตัวครับผม ก็หนูก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วครับ หนูขัวหนูหยังบ่มีแล้วครับ มีแต่บักรุ่น 2 ตัวโล 3 ตัวโลครับ 2 ตัวโลก็มีครับผม กับคลิปนี้นะครับ คลิปยามมื้อเช้านะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ใดมักการล่าหนู การทำมาหากินแบบคนอีสานแบบนี้นะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามนำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกอีสานเมืองเหน่อ คำใดที่ วาจาใดที่เว้าออกไปบ่ม่วนนะครับผม หรือว่าบ่เข้าหูผู้ใด ผมก็ขอฝากไว้ ขอโทษด้วยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ลูกอีสานเมืองเหน่อก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ